กิจกรรมสวดมนต์ความเพียรครั้งที่ เก้าสิบสาม เสื้อคนละตัวนะครับ บัดนี้เป็นวันที่ เก้าสิบสาม ข้าพเจ้านายฤทธิพล สมนิต ขอถวายเสียงสวดสาธยายพระสูตร พระปริตรและมนต์ต่างๆ ถวายเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา และอาจาริยบูชาแด่ครูบาอาจารย์ทั้งหลาย ขอจิตของข้าพเจ้าจงตั้งมั่น มีสติระลึกได้ มีสมาธิจดจ่อในอักขระพยัญชนะในบทสวดอย่างต่อเนื่องด้วยเทอญ หนึ่ง บทกราบพระรัตนตรัย อะระหังสัมมาสัมพุทโธ ภะคะวา พุทธัง ภะคะวันตัง อะภิวาเทมิ สวากขาโต ภะคะวะตา ธัมโม ธัมมัง นะมัสสามิ สุปฏิปันโน ภะคะวะโต สาวกสังโฆ สังฆัง นะมามิ สอง บทบูชาพระไพรีพินาศ อะระหังสัมมาสัมพุทโธ สุจิรังปรินิพพุโต คุเนหิปะทะระมโนธานิปรามีหิจาริสติยวะชีวังอหังพุทธังสัมมังสังฆังสารนังคโตปูเชมิรัตนตยังธัมมังจารามิโสทินา สาม บทสวดชุมนุมเทวดาสมันตาจักกาวาเลสุอัตตลคจันตุเทวตาสัทธัมมังมุนิราชสาสุนันตุสัคคาโมคทังสักเขกาเมจารุเปคิริสขาลตะเลจันตาลิเขวิมาเนทีเประเถจคาเมตรุวนาคหเนไคหาวัตุมหิเขเตภุมมาจายันตุเทวาชลธาราวิสเมยขคณะบนาคาติทันตาสันติเกยังมุนิวรวัจนังสาธโมเมสุนันตุธัมมัสสวนกโรอายัมพันตาธัมมัสสวนกโรอายัมพันตาธัมมัสสวนกโรอายัมพันตา สี่ บทสวดปุพพภาคนมการนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ห้า บทสวดไตรสรณคามณปาฐะ พุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ หก บทสวดสัจจกิริยาคาถา นัตถิเมสรณังอัญญังพุทโธเมสรณังวรังเอเตนะสัจวะเชนะโสทิเมโหตุสัพพทานัตถิเมสรณังอัญญังธัมโมเมสรณังวรังเอเตนะสัจวะเชนะโสทิเมโหตุสัพพทานัตถิเมสรณังอัญญังสังโฆเมสรณังวรังเอเตนะสัจวะเชนะโสทิเมโหตุสัพพทา เจ็ด บทสวดติรัตนปณามคาถา พุทธังนะเมรัตนภูตาสรีระจิตตังธัมมังนะเมรัตนภูตาวิสุทธิสารัง สังฆังนะเมรัตนภูตาสุสีลทิฏฐิ เอตังนะเมติรัตนังรัตนตยวหังสัมมาสโมสริตตวัตถุวิเศษภูตังอโยยยยุตตะคุณโยควะสัพพวัตตังอสุมิตยามหิปิตาเทวายถาติทันเท เอกังวินาตทิตตาเรสมะสัมภเวนะโลเกกาทาจิตจจิเรนจะปตุภูตังคัมภีรญาณวิสยัง อติทุทัสสถังวิญญูหิปาทิตะชเนหิวิชัญญารูปังโลกัมหิเกหิจิกถาจุภาลพนิยังเกสัญจิสุทุวิหิตังคุณกายตายานาเมหิเยนะชนะตายะ สุวิสุตัมปิสมุปปสตังมานะสิสุปัสสาททานังปุญญจิกะนามะสมุตตมะปุญญภูมังทุขาปมุจนะมุขสารนังคตานังปูชาระเหสุ ปรมังอภิปูชเนยังนิพพานะสัจฉิกิริยายุปัสสา ปยุปปนิสยถังสัมมากิเลสนะสมละโสธนะสิทธิยาจาสาธุหิอาถากุสเลหุปเสวนิยังปาเนหิจาปิสารนังคามนิยะเมวะตัสมาหิตังติรัตนังสารนังคัตตาหะ อัตตตินะทิวังคณเนสุสมัสสมานาปุเชมะจาปิสัสตังสุปัสสนจิตตาตถานุปริจาริยาสถานตาจะปุญเยนะตถาสุกะเตนะสุขีภเวมุเตเชนะตัสสะจัสหาปิสุวัติโหตุโยเจทาธรรมวินายัมหิปมาณพุตโตโลกุตราภิสมโยนิยโตสุโภชชังตัสโสปนิสยาจยายะยัมปิโหตุวัตุตเยปริสิจิตโตสุปัสสาทการโร แปด นมกาลสิทธิคาถาโยจักขุมาโมหะปลาปะกัปโถสามังวพุทโธสุขโตมิมุตโตมาลัสสาปาสาวิเนโมจยันโตปาเปสิเขมังชนะตังวิเนยังพุทธังวรัตตังศิรสานามามิโลกัสสานาทัจจวินายกันตะกันจะตันเตชะสาเตชยะสิทธิโหตุสัพพันตรายาจวินาสมิเมนตุ ธัมโมทัชโชโยวิยะตัสสะสัทธุทัสเสสีโลกัสสะวิสุทธิมัคคังนิยานิโกธัมมัทธารัสสะธาริสาตาวโหสันติกโรสุจินโน ธัมมังวรันตังศีรสานามามิโมหปาทารังอุปสันตถาแห่งตันเตชะสาเตชยะสิทธิโหตุสัพพันตรายาจาวินาสเมตุสัทธัมมเสนาสุขตานุโคโยโลก โลกัสสะปะปุปะกิเลสเชตาสันโตสยังสันตินิโยชโกจะสวาคาตธัมมังวิหิตังกโรติสังฆังวรันตังศีรสานามามิพุทธานุพุทธังสมาสีลาทิฏฐิงตันเตชะสาเตชยะสิทธิโหตุสัพพันตรายาจาวินาสเมนตุ เก้าบทสวดนะโมกะละอัฏฐกะคาถานะโมอะระหันโตสัมมาสัมพุทธัสสะมเหสีโนนะโมอุตตมะธัมมัสสะสวาขาตัสเสวะเตนิธานะโมมหาสังฆัสสะปิวิสุทธศีลาทิฏฐิโนนะโมโอมาตายารัสสะรัตนัตตยสะสาธุกังนะโมโอมากติตัสสะทัสสะวัตถุตยสปินะโมการะปะภาเวนะวิคชตุปัทวานะโมการานุภาเวนะสุวัติโหตุจัสสะปทานะโมการัสสะเตเชนะวิธีมหิโหมิเตชวา สิบ บทสวดมหาสมัยสูตร เอวัมเมสุตัง เอกังสมยัง ภควา สักเกสุวิหารติ กัปปิลวัตถุสมิง มหาวเน มหตาภิกขุสังเฆนะ สัทธิง ปัญจมันเตหิ ภิกขุสเตหิ สัพเพเหวะอรหันเตหิ ทัสสหิจะโลกาธาตุหิเทวตาเยภุญเยนะสันนิปติตาโหนติ ภควันตังทัสสนายะภิกขุสังฆัญจะ อะถะโข จตุนังสุทธาวาสกายิกานังเทวานังเอตทะโหสิ อะยังโข ภควา สักเกสุวิหารติ กัปปิลวัตถุสมิง มหาวเน มหตาภิกขุสังเฆนะสัทธิงปัญจมันเตหิ ภิกขุสเตหิ สัพเพเหวะอรหันเตหิ ทัสสหิจะโลกาธาตุหิเทวตาเยภุญเยนะสันนิปติตาโหนติ ภควันตังทัสสนายะภิกขุสังฆัญจะ ยานุนูนะมยัมปิเยนะ ภควาเตนุปสังกัมเมยามะอุปสังกมิตวา ภควโตสันติเกปจิคาคาถาภาสยามติ อรโคตาเทวตาเสยยาธาปินามะภรวาปุริโสสัมมิชิตังวาพาหังภาสารยะภาสาริตังวาพาหังสัมมิเชยะเอวะเมวะสุทาวาเสสุเทเวสุ อัตตระเหตาภควโตปุระโตปัตุระหังสุอรโคตาเทวตาภควันตัง อภิวาเทตวาเอกมันตังอารังสุเอกมันตังทิตาโขเอกาเทวตาภควโตสันติเกมาคารังอาภสีมหาสมโย ปวานาสมิงเทวากายาสมาคตาอาคตัมหะอิมังธัมมสมยังทักขิตาเยวะอปาราชิตาสังคติอาโคปราเทวตาภควโตสันติเกมังคารังอาภสีตัตตระภิกขโว สมาทหังสุจิตตังอัตโนอุชุกมะกังสุสารเทวะเนตานิขเหตวาจาริยานิรักขันติปณิตาติอาโคปราเทวตาภควโตสันติเกมังคารังอาภสีเชตวา ขีรังเชตวาปริคังอินคทาขีรังโอหาจามะเมชาติจรันติสุทาวิมาลาจักขุมตา สุทันตาสุสุนาคติอรโคปราเทวตาภควโตสันติเกมังคารังอาภาสิเยกิจิพุทธังสรณังคัตตาเสนะเตคมิสันติอปายาภูมิงปหายามานุสังเทหังเทวกายาปุเร ปุเรสันติติอรโคภควาภิกขุอมันเตสิ เยพุญเยนะภิกขเวทัสสสุโลกธาตุสุเทวตาสันนิปติตาโหติตถาคตังทัสนายะภิกขุสังฆัญจะ เยปิเตภิกขเวอหิสุงอติตมัฏฐานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภควันตานังเอตปัตมายะเทวตาสันนิปติตาเหสุงเสยยถาปิไมหังเอตระหิเยปิเตภิกขเวภวิสันติอนาคตมัฏฐานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภควันตานังเอตปัตมายะเทวตาสันนิปติตาภวิสันติ เสยยถาปิไมหังเอตระหิ อาจิขิสามิภิกขเวเทวกายานังนามานิกิตายิสามิภิกขเวเทวกายานังนามานิเททิสามิภิกขเวเทวกายานังนามานิตังสุนาถาสาธุกังมานาสิกโรธาภาสิสามิติเอวังพันติติโคเตภิกขุภควโตปัจจโสสุงภควาเอตทะโวจะ สีโลกามนุษย์กัสสามิยถาภูมาตระสิตาเยสิตาคิริคัพพรังปหิตตาสมาหิตา ปุถุสิหาวาสาลินาโลมหังสาพิสัมปุโนโอทัตตมานะ สาสุทาวิปัสสนมนาวิลาพิญโยปัจจสติยตวาวเนกปิลมัทเวตโตมันตยิสทาสวะเกสัสเนรติเทวกายาภิกันตาเทวิชานาถาภิกขโวเตจะอัตตปมะกรุงสุตวาพุทธศาสนังเตสัมปตุอระหุยานังอามานุสานาทัสนังอเปเกสตะมาทักขุงสหัสสังอสะสัตตริงสตังเอเกสหัสนังอามานุสานะ มัทสุงอเปเกนะตามัทคงสิสาสภาภุราหุนตยาสพังอภิญญายะภวะขิตวานาจักขุมาตโตมัตยิสถาสวเกสัสเนระเตเทวกยาภิกันตาเตวิชานาถาภิกขโว เยโบหังกิตยิสามิคิราหิอนุปวัสโสสัตตสหัสสาวยคาภุมากัปปิลาวทวายทิมโตชุติมันโตวานามันโตยาสสิโน พุทธปนาภิกมุงภิกขุนังสมิติงวานังชาสหัสสาเหมวตายคานานันตวานิโนอิทิมโตชุติมันโตวานามันโตยาสสิโนพุทธมนาภิกมุงภิกขุนังสมิติงวานัง สัตตาคิลาติสหัสสายคานานันตวานิโนอิทิมันโตชุติมันโตวานามันโตยาสสิโนมุทัมนาภิกมุงภิกขุนังสมิติงวานังอิเจเตโสระสัสหัสสายคานานันตวานิโนอิทิมันโตชุติมันโตวานามันโตยาสสิโน มุทัมนาภิกมุงภิกขุนังสมิติงวานังเวสามิตาปัจจสตตายคานานันตวานิโนอิทิมันโตชุติมันโตวานามันโตยาสสิโนมุทัมนาภิกมุงภิกขุนังสมิติงวานังกุมหิโรราชกิโกเวปุลสานิเวสนังพิญโยนังสตสหัสสังยคานังปยิรูปัสสติกุมพิโรราชหิโกโสปะคัสสมติงวานัง ปุริมัญจาทิสังราชาทัตตรัตโถภาษาสติคันธาปนาอธิปติมหาราชายสัสสิโส อุปตปิตัสสะพะโวอินทนามามหาปลายจิมันโตชุติมันโตวนาโตยสัสสิโน มุทัมนาภิกมุงภิกขุนังสมติงวานังทักขินันจะทิสังราชาวิรุฬโหตปัสสาสติกุมภานังอธิปติมหาราชายสัสสิโส อุปตปิตัสสะพะโวอินทนามามหาปลายทิมันโตชุติมันโตวนาโตยสัสสิโนมุทัมนาภิกมุงภิกขุนังสมติงวานัง ปัจฉิมัญจาทิสังราชาวิรูปโคปัสสาสตินาคานังอธิปติมหาราชายสัสสิโส อุปตปิตัสสะพะโวอินทนามามหาปลายทิมันโตชุติมันโตวนาโตยสัสสิโนมุทัมนาภิกมุง ภิกขุนังสมิติงวานังอุตตรัญจะทิสังราชากุเวโรตปัสสาสติยคานังอธิปติมหาราชายสัสสิโส อุปตปิตัสสะพะโวอินทนามามหาปลายทิมันโตชุติมันโตวนาโตยสัสสิโนมุทัมนาภิกมุง ภิกขุนังสมิติงวานังปุริมาทิสังทัตตรัตโถทักขิเนนะวิรุฬโกปชิเมนะวิรูปโคกุเวโรอุตตรังทิสังจัตตารโรเตมหาราชาสมันตาจัตุโรทิสาทัทนามานาอทังสุวเนกปิลวัฏเวเตสังมายาวิโนทัสสาอาคูวจานิกาสทามายากุเลนทุเวเลนทุวิโหจะวิโหโตสหจันทโน กามเสโทจากกินุมันทุนิมันทุจาปนาโทโอปมัญโยจาเทวสุโตจมาตาลิจิตาเสโนจักขันธโพนโรราชาชโนสโพ กังคูปัจจสิโขเจวะติเพโลสุริยวัชสาเอเตจัญเยจาราชโนคณภาสหราชุพิโมทมานาภิกมุภิกขุนังสมติงวานังอาทาคูนามัสสานาคาเวสลาสหตชกากาพลัสตราคูปยาคาสหยาติภิยมุนาทัตตรัตถาจะอาคูนาคายสัสสิโนเอราวโนมหานาโคโสปะคัสสมติงวานัง เยนะคาราเชสหสาหารันติทิพาทิชาปคีวิสุทธิจักขูเวหายสาเตวนามาชาปตาจิตราสุวรรณอิติเตสานามังอภยันตถานาคาราชานามาสีสุปันนโตเขมะมะกาสีพุทโธสนะหหิวาจาหิอุปวหายันตานาคาสุปันนาสารนามะกังสุพุทธัง ชิตาวาชิระหัตเถนะสมุทังอสุราสิตาภาตโรวาสวัสเสเตทิมันโตยัสสิโนกาลกัญชามหาพิสมา อสุราธานาเมคสาเวปจิติสุจิติจาปหาราโทนมุจิสหสัตตัญจะ ภริปุตานังสเพเวโรจนามกาสานยะหิตวาภริเสนังราหุพัทธมุปาคมุสมโยธานิพทันติ ภิกขุนังสมติงวนัง อาโปจะเทวาปฐวีจาเตโชวายโยตถาคมุวรุณาวรุณาเทวาโสโมจายสัสสามสหเมตตากรุณากายกาอาคูเทวายสัสสิโนทัสเสเตทัสสากายาสเพนานัตตวันิโนอิทิมันโตชุติมันโตวานันโตยัสสิโนวัฒนาภิกมุภิกขุนาสมติงวานังเป็นทูจาเทวาสหลีจาอสมาจะทุเวยมาจันทสูปนิสาเทวาจันทมาคูปุรคิตาสุริยสูปนิสาเทวาสุริยมาคูปุรคิตานักขตานิปุรคิตวาอาคูมัทวาลาหากา วาสุนังวาสโวเสโทสโกปะคะปุรินาโททัสเสเตสหกายาสเพนานัตตวานิโน อิทิมันโตชุติมันโตวานันโตยัสสิโนโมทัมมนาภิกมุภิกขุนังสมติงวานังอัฏฐาคูสหภูเทวาชลามกิสิขาเรวะอธิทกาจะโรชาจะอุมาปุพะวิภาสิโนวรุณาสหธรรมาจะอจุตาจะอเนชกาสุรยะรุจิราคูอาคูวัสวะเนสิโนทัสเตสหกายาสเพนานัตตวานิโนอิทิมันโตชุติมันโตวานันโตยัสสิโนมุทัมมนาภิกมุภิกขุนังสมติงวานัง สมานา มหาสมานามานุสสามนุสุตมาทิฏฐาปทุสิกาอาคูนะ อาคูนโมปทุสิกาอาราคูหารโยเทวาเยจะโลหิตวาสิโนปราคามหาปราคาคูเทวายสัสสิโนทัสเตหสากายาสัพเพนานัตตวานิโนทิมันโตชุติมันโตวานันโตยัสสิโน มุทัมมนาภิกมุภิกขุนังสมติงวานังสุกาการุมหาอรุณาคูเวคานาสาสห วทาตะขยหาปโมขาคูเทวาวิจักขานาสหมัตตาหารัคชามิสกายสัสสิโนทานายังอาคาปชุโนโยทิสาอภิวัสติทัสเตหสากายา สัพเพนะนัตตวานิโนทิมันโตชุติมันโตวานันโตยัสสิโนมุทัมมนาภิกมุภิกขุนังสมติงวานัง เขมิยาตุสิตายามากัทกาจะยัสสิโนสัมพิตกาลามเสถาชุตินามาจะสวานิมานารติโนอาคูอาถาคูปรานิมิตาทัสเตหสากายาสัพเพนะนัตตวานิโนอิทิมันโตชุติมันโตวานันโตยัสสิโนวัฏมนาภิกมุภิกขุนังสมติงวานังสัทเถเตเทวานิกายาสเพนะนัตตวานิโนนามันวะเยนะอาคันฉุเยจันเยสทิสา สหชาวุ ปะพุทธชาติมัคเกลังเอา โอคาตินะมานาสวังทักเขโมคตารังนาคังจันทวะอาสิตาติตังสุพรหมาปรมัตโตจะพุตตาอิทิมโตสหสนังกุมารโรติโสจะโสภคสมติงวนังสหสัพพรหมโลกนังมหาพรหมาพิติทัตติอุปปโนชุติมันโตพิสมักกโยยัสสิโสทัสเสทาอิสระอาคูปเจกวะสวัตติโนเตสัญจมัชโตหาคาหาริโตปริวาริโต เตจะสัพเพอภิกันเตสินเทเทเวสพระมะเกมานาเสนาภิกามิปัสสะกานะหาสามัทิยังเอถาคณหาถาพันธาอาราเคนะพันธมัทุโวสมันตาปริวาเรทะมาโวมุจิทะโกจินังอิติตถามหาเสโนกนะหาเสนังอเปเสยิ ปานินาตละมหัจจสรังกตนาวะเพระวังยถาปุสโกเมโคทายันโตสวิชุโก ตถาโสปัจจุทาวติสังกุโทอาสยังวเสตัญจะสพังพิญญายะวะวะขิตวานาจักกุมาตโตอมตยิสถาสวเกสาเนระเตมาราเสนาภิกันตาเตวิชานาถาภิกขุเตจะอัตตปมังกรุงสุตวาพุทธศาสนังวีตาราเคหิปกามุ เนสังโลมัมปิอิชยุงสเพวิเชตาสังฆมาพยาติตายาสสิโนโมทันติสหภูเตหิสาวกาเตชเนสุตติ สิบเอ็ด บทสวดมังคลสุตตังอเสวนาจะพาลานังปฏิตานันจะเสวนาปูชาจะปูชนียานังเอตมังคลมุตตมังปฏิรูปเทสวโสจะปุเพจะกตัญกตาปุญญาตาอัตตสัพปะมาปณิทิจาเอตมังคลมุตตมังพาหุสัจจัญจะสิปัญจวินโยจะสุสิขิโต สุภาษิตาจายาวาจาเอตมังคลมุตตมังมาตาปิตุอุปทานังปุตตาทารสักขาคาโหอนากุลาจกรรมันตาเอตมังคล คลมุตตมังทานันจะธรรมจริยัญจะยากตกานันจะสังคโหอนาวชานิกามานิเอตมังคลมุตตมังอารติวิรติปปามัชฌปานาจะสัญญโมอปามาโทจะธรรมเมสุเอตมังคลมุตตมังคารโวจะนิวัตโตจะ สันตุทีจะกตัญญูตากาเลนะธรรมสวนังเอตมังคลมุตตมัง ขันติจะโสวัจจสตามนะสมานานันจะทัสนังกาเลนะธรรมสักกชาเอตมังคลมุตตมังตโปจะพรหมจริยจะอริยสัจจานะทัสนังนิพพานะสัจฉิกิริยาจะเอตมังคลมุตตมังพุทธสาโลกะธัมเมหิจิตตังยสะนากัมปติอโศกังวิรชังเขมังเอตมังคลมุตตมังเอตาทิสานิกตวานะสัพพทามะปราชิตาภาษาพทาโสถิงคชันติตันเตสังมัคคลุมะ มัคคลมุตตมันติ ยี่สิบ บทสวดรัตนปริตยังกิจิวิทังอิทาวาโหรังวาสังเคสุวายังรัตนังปณิตังนโนสมังอธิตถาคเต นะอิทัมปีพุทเทรัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุขยังวิราคังอมตังปณิตังยะทักขคาสกายมุนีสมาหิโตเน นะเตนะธัมเมนะสมัติกินจิอิทัม ปีธัมเมรัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุยังพุทธเสโถปริวานายีสุจิงสมาธินะมานันตาลิกันจามาหูสมาธินาเตนะสโมนะวิชติอิทัมปีธัมเมรัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุ เยปุคลาอัฏฐสตังปัสสถาจตาริเอตานิยุคานิโหติ เตทักขิเนยะสุขาตัสสะสาวกา เอเตสุทินานิมหาภาลนิอิทัมปิสังเครัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุเยสุปายุตตามนัสสาทาทาลาเหนะนิกามิโนโคตมะสัสสนัมหิเตปฏิปตามตังวิไคหะรัฐามุทานิพุติงพุชามานาอิทัมปิสังเครัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุขีนังปุรานังนวังนัตถิสัมภวังวิรัตตจิตตายติเกภวิสมิงเตขินาพิชาวิรุฬหิสัทธานิพันติธีรายถายปฏิโป อิทัมปิสังเครัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุ สิบสาม บทสวดธรรมบทสหัสสวรรค์อัตตาหเวชิตังสโยยาจายังอิตราปชาอัตตาทันตัสสะโปตัสสานิจังสัญญตาจาริโนเนวะเทโวนะคันธโพนะมาโรสหพรมุนาชิตังอปาชิตังกยิราตถารูปัสสะชันตุโน สิบสี่ บทสวดเกสปุตตสูตร ภาสิตามิทังเตนะภควตาชนะตาปัสสตาอรหันตาสัมมาสัมพุทเทนะเอถาตุมเหมาอนุสัพเวนะมาปรมะปรายมาอิติกิรายมาปิตกะสัมปทานเนนะมาตกะเหตุมานะยัคคะ เหนะมาอาการะปาริวิตเกนะมาทิฏฐินิชานะคติยมาภปรูปตายมาสมโนโนคารุยถาตุม ตุเมเหอัตนาวาชนยถาเมธรรมากุศลาเมธรรมาสวัชชาเมธรรมาวิโยคาราหิตาเมธรรมาสมัตตาสมาธินาอาหิตายะทุกขายะสังวัตติอัฏฐตุเมเหปชะเหยถายะถาตุมเหอัตนาวาชนยถาอิเมธรรมากุศลาอิเมธรรมาอนาวชาอิเมธรรมาวิญญูปัสสถาอิเมธรรมาสมัตตาสมาธินาหิตายะสุขายะสังวัตติอัฏฐตุเมเหอุปสัมปชะวิหารยาทัตติ สิบห้า บทสวดอุปเนยสูตร อุปาณิยติชีวิตตัมมะปามายุงชรูปนิตัสสานะสติตานาเอตังพยังพยังมรเนเปขามโนปุญญานิกายราธาสุขาวหานิอุปาณิยติชีวิตต มะปามายังชรูปนิตัสสานะสติตานาเอตังพยังมรเนเปขามโนโลกามิสังปชเหสันติเปโคโยทากายเยนะสังยโมวาจายะอุทะเจตสาตังตัสสะเปตัสสะสุขายะหุติยังชีวมโนปการโรติปุญ ยังธัมโมหเวรคติธรรมจาริงธัมโมสุจินโนสุขมาวหติเอสานิสังโสธัมเมสุจินเนนะทุกขติงคฉันติธัมมจารีสัพเพสังขารานิจจติยถาปัญญายปัสสติอาทานิพินทติทุเขเอสามโควิสุทธิยาสัพเพสังขาราทุกขติยถาปัญญายปัสสติอาทานิพินทติทุเขเอสามโควิสุทธิยา สัพเพธัมนาธัมมาอนัตตติยถาปัญญายปัสสติอาทานิพินทติทุเขเอสามโควิสุทธิยา สิบหก บทสวดอปัณณกชาดก อปัณณกัฏฐานะเมเกทุติยังอโหตกิกาเอตาทัญญายะเมธาวีตังคณะเหยะปนกังพาหุเวสารนังยันติปพันธนิวนานิจาอารามรุขเจตายานิมนุสาพยตชิตาเนตังโขสรังเขมังเนตังสรณมุตตมังเนตังสรณมังคมะสัพพทุกขาปมุจจติโยจาพุทธัจจาธรรมัจจาสังฆจาสารนังคโตจตาริอริยสัจจานิสัมมาปัญญายะปัสสติ ทุกขังทุกขสะมุปปะทังทุกขสะจาติกมังอริยัญจะอาถาคิกังรุขูปสมะคามินังเอตังโขสารังเขมังเอตังสารณมุตตมังเอตังสารณมาคมะสัพพทุกขาปมุจจติ สิบเจ็ด บทสวดพันธเทการัตตคาถาอติตังนานะวาคเมยะนาปฏิกังเขอนาคตังบุคคลไม่ควรคำนึงถึงสิ่งที่ล่วงล่วงแล้ว ไม่ควรมุ่งหวังสิ่งที่ยังไม่มาถึงยถาติตังปหินันตังอปตัญจะอนาคตังสิ่งใดล่วงไปแล้ว สิ่งนั้นเป็นอันละไปแล้วและสิ่งที่ยังไม่มาถึงก็เป็นอันยังไม่ถึง ปัจจุบันนันจะโยธัมมังตถาตถาวิปัสสติอสังหิราสังกุปังตังวิธามานุภรุหะเย ก็บุคคลใดเห็นแจ้งธรรมปัจจุบันไม่งอนแง่นไม่คลอนแคลนในธรรมนั้นๆได้บุคคลนั้นพึงเจริญธรรมนั้นเนืองๆให้ปรุโปร่งเถิด อัญเชวะกิจมาตัมปังโกชัญญามนารังสุเวพึงทำความเพียรเสียในวันนี้แลใครเล่าจะรู้ความตายในวันพรุ่งนะหิโนสังคารันเตนะมหาเสเนนะมัจจุนา เพราะว่าความผัดเพี้ยนกับมัจจุราชผู้มีเสนาใหญ่นั้นย่อมไม่มีแก่เราทั้งหลาย เอวัง วิหะริมาตาปิง อโหรัตตะมะตันทิตัง ตังเว ภะเทกะรันโตติ สันโต อาจิกขะเต มุนีติ พระมุนีผู้สงบย่อมเรียกบุคคลผู้มีปกติอยู่อย่างนี้ มีความเพียรไม่เกียจคร้านทั้งกลางวันและกลางคืนนั้นแลว่า ผู้มีราตรีหนึ่งเจริญ ด้วยประการฉะนี้แล สิบแปด บทสวดภิณหปัจจเวกขณปาฐะ ชราธัมโมมหิ ชรารัง อนัตติโต เรามีความแก่เป็นธรรมดา จะล่วงพ้นความแก่ไปไม่ได้ พยาธิธัมโมมหิ พยาธิง อนัตติโต เรามีความเจ็บไข้เป็นธรรมดา จะล่วงพ้นความเจ็บไข้ไปไม่ได้ มรณะธัมโมมหิ มรณัง อนัตติโต เรามีความตายเป็นธรรมดา จะล่วงพ้นความตายไปไม่ได้ สัพเพหิ เม ปิเยหิ มนาเปหิ นานาภโว วินาภโว เราจะละเว้นเป็นต่างๆ คือว่าเราจะต้องพลัดพรากจากของรักของเจริญใจทั้งหลายทั้งปวง กัมมัสสโกมหิ กัมมทายโท กัมมโยนิ กัมมบันทุ กัมมปฏิสารโน เรามีกรรมเป็นของของตน มีกรรมเป็นผู้ให้ผล มีกรรมเป็นแดนเกิด มีกรรมเป็นผู้ติดตาม มีกรรมเป็นที่พึ่งอาศัย Yaṃ kammaṃ karissāmi kalyāṇaṃ vā pāpakaṃ vā tassa dāyādo bhavissāmi เราทำกรรมอันใดไว้เป็นบุญหรือเป็นบาป เราจะเป็นทายาท คือว่าเราจะต้องได้รับผลของกรรมนั้นๆ สืบไป Evaṃ amhehi abhiṇhaṃ paccavekkhitabbaṃ. เราทั้งหลายควรพิจารณาอย่างนี้ทุกๆ วันเทอญ สิบเก้า บทสวดเทวตาอุยโยชนคาถา Dukkhappattā ca niddukkhā bhayappattā ca nibbhayā sokappattā ca nissokā hontu sabbepi pāṇino. Ettāvatā ca amhehi sambhataṃ puññasampadaṃ sabbe devānumodantu sabbasampattisiddhiyā. Dānaṃ dadantu saddhāya sīlaṃ rakkhantu sabbadā bhāvanābhiratā hontu gacchantu devatāgatā. Sabbe buddhā balappattā paccekānañca yaṃ balaṃ arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. ยี่สิบ บทสวดเทวตาปัตติทานคาถา Handa mayaṃ pattidānagāthāyo bhaṇāma se. Yā devatā santi vihāravāsinī thūpe ghare bodhighare tahiṃ tahiṃ, tā dhammadānena bhavantu pūjitā sotthiṃ karontedha vihāramaṇḍale. Therā ca majjhā navakā ca bhikkhavo sārāmikā dānapatī upāsakā, gāmā ca desā nigamā ca issarā sappāṇabhūtā sukhitā bhavantu te. Jalābujā yepi ca aṇḍasambhavā saṃsedajātā athavopapātikā, niyyānikaṃ dhammavaraṃ paṭicca te sabbepi dukkhassa karontu saṅkhayaṃ. Ṭhātu ciraṃ sataṃ dhammo dhammaddharā ca puggalā, saṅgho hotu samaggo va atthāya ca hitāya ca. Amhe rakkhatu saddhammo sabbepi dhammacārino, vuḍḍhiṃ sampāpuṇeyyāma dhamme ariyappavedite. ยี่สิบเอ็ด บทสวดสัพพปัตติทานคาถา Handa mayaṃ pattidānagāthāyo bhaṇāma se. Puññassidāni katassa yānaññāni katāni me, tesañca bhāgino hontu sattānantāppamāṇakā. Ye piyā guṇavantā ca mayhaṃ mātāpitādayo, diṭṭhā me cāpyadiṭṭhā vā aññe majjhattaverino, sattā tiṭṭhanti lokasmiṃ tebhummā catuyonikā, pañcekacatuvokārā saṃsarantā bhavābhave. Ñātaṃ ye pattidānamme anumodantu te sayaṃ, ye cimaṃ nappajānanti devā tesaṃ nivedayuṃ. Mayā dinnāna puññānaṃ anumodanahetunā, sabbe sattā sadā สัตตา สทา โหนตุ อเวรา สุขชีวิโน เขมปะทัญจะ ปะปนตุ เตสสา สิชตัง สุภา ขอสัตว์ทั้งหลายไม่มีที่สุดไม่มีประมาณจงเป็นผู้มีส่วนแห่งบุญที่ข้าพเจ้าได้ทำในบัดนี้ และแห่งบุญทั้งหลายอื่นที่ข้าพเจ้าได้ทำแล้ว คือชนเหล่าใดเป็นที่รักผู้มีคุณ มีมารดาและบิดาของข้าพเจ้าเป็นต้นที่ข้าพเจ้าได้เห็นหรือแม้ไม่ได้เห็น และสัตว์ทั้งหลายอื่นที่เป็นกลางและมีเวรกันตั้งอยู่ในโลกเกิดในภูมิ ภูมิสามเกิดในกำเนิดสี่มีขันธ์ห้าและขันธ์หนึ่งและขันธ์สี่ท่องเที่ยวอยู่ในภพน้อยและภพใหญ่ สัตว์เหล่าใดทราบการให้ส่วนบุญของข้าพเจ้าแล้วขอสัตว์เหล่านั้นจงอนุโมทนาทานเองเถิด ก็สัตว์เหล่าใดทราบย่อมไม่ทราบการให้ส่วนบุญของข้าพเจ้านี้ ขอเทพทั้งหลายจึงแจ้งแก่สัตว์เหล่านั้น เพราะเหตุคืออนุโมทนาบุญทั้งหลายที่ข้าพเจ้าให้แล้ว ขอสัตว์ทั้งปวงจงอย่ามีเวรอยู่เป็นสุขเสมอเถิด และจงถึงทางอันเกษมเถิด ขอความหวังอันดีของสัตว์เหล่านั้นจงสำเร็จเถิด ด้วยอานุภาพแห่งสัจจะอธิษฐาน อานุภาพแห่งความเพียร และอานิสงส์แห่งการบูชาพระรัตนตรัยด้วยการสาธยายบทสวดมนต์ พระสูตรพระปริตรและพระคาถาเหล่านี้ ขอความสุขสวัสดีจงเกิดมีแก่ข้าพเจ้า ขอให้พ้นจากทุกข์ภัยทั้งปวง ขอให้ข้าพเจ้าเจริญทั้งทางโลกและทางธรรม ขอทวยเทพเทวดาทั้งหลายโปรดอนุโมทนาในการสวดสาธยายมนต์และธรรมะเหล่านี้ เมื่ออนุโมทนาแล้วโปรดอำนวยอวยพรให้แก่ข้าพเจ้า และวัตถุมงคลพระกริ่งไพรีพินาศโดยมูลนิธิสมเด็จพระญาณสังวร วัดบวรนิเวศวิหาร ตลอดจนวัตถุมงคลทั้งหลายที่สามสิ่งสร้างขึ้น ทั้งที่ผ่านมาและที่จะจัดสร้างขึ้นในอนาคต ขอจงเปี่ยมด้วยอานุภาพแห่งพระปริตรและคำมงคลในพระคาถาต่างๆ ขอจงสำเร็จศักดิ์สิทธิ์ทุกประการเทอญ สาธุ